ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ลูกยิงยอดเยี่ยมประจำศึก International Champions Cup 2015 อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจ ชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมไปกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 โยนข้ามฟากฝากมาให้นาร็อบบี้คีนแกหักมุมหนีเล่นเอาโกกับกองหลังนี่หงายเงิบเกิบขวบหลุดหยุดไม่อยู่ยืนดูเขาแปลเข้าประตูไปอย่างง่ายดายจนแม่ยายด่าเลยฮะปะโทมึงปล่อยให้เขาเข้ามาหลอกซะหงายหลังล้มหน้าสมน้ำหน้าจริงๆปะโท อันดับที่ 9 มาถึงซานโดร รามิเลสแกมาทางริมเส้นซ้ายยักย้ายใส่ขาไปมาก่อนจะหามุมยิงบอลวิ่งโค้งเสียบมุมผู้เล่นเชลซียืนกัน 7-8 คนยังจนปัญญาสกัดเลยฮะแต่ดูพี่แกครับเด็ดขาดปาดเข้ามาแล้วไม่รอช้ายิงลูกไซใส่ประตูโกต้องรอบอกเฮ้ยูกูไม่ทันหรอกมึงไวเกิน อันดับที่ 8 มาถึงพี่แกเปิดจากริมเส้นบอลเพ่นเข้าในพี่เบนแกใช้ skill เอียงตัววอลเล่บอลเขเสียบเสาโจฮาจะเอามือมาปัดแต่สกัดไม่ได้ฮะดูจ่าๆนี่เห็นชัดเลยพี่ฮาร์ดแกสุดเอื้อมเอือมราอาแล้วจริงๆ อันดับที่ 7 อาเดมลายิดวิ่งไปซัดเต็มที่บอลนี่พุ่งมุ่งตรงลงตะข่ายกำแพงยืนขวางเรียงรายหยุดยั้งกันไม่ได้สักคนฮะและลูกนี้พี่แกปั่นบอลเสียบเสาโจฮาร์ดบอกทำไมเราแม่งโดน2อันดับติดเลยว่าเฮียเอ้ย อันดับที่ 6 มาถึงไมค์กีล่าแกหยุดเปลี่ยนทางแล้วซัดใต้บอลลอยละล่องท่องเที่ยวเลี้ยวลอดคานเข้าไปอย่างสวยสดงดงามครับนี่เป็นการเล็งแล้วยิงบอลนี่หมุนติ้วปลิวเข้าไปชนิดที่ว่าโกแม่งพุ่งแขนแทบหลุดก็หยุดไม่ได้ฮะแม่งเล่นทางเกิน อันดับที่ 5 เอเดนอาซาแกพาบอลติดตีนตะลุยดุยดุยเข้ามาฝ่าหลบกองหลังบาซ่าเป็นหมาหัวเน่าแล้วเข้าไปยิงส่งบอลไปก้นตะข่ายสบายแฮเลยครับจังหวะนี้นี่อาซาแกเล่นสบาซ่ากลายเป็นมาม่าเลยกินง่ายจริงๆลูกนี้ อันดับ 4 รับและส่งต่อให้พ่อจอควินแกปลิ้นเท้ายิงบอลวิ่งเสียบสามเหลี่ยมด้วยความโหดเหี้ยมโกนี่ได้แต่หันไปมองอย่างเดียวเยี่ยวออกมา 2-3 หยดเลยฮะดูครับจับแล้วยิงบอลวิ่งเสียบเลียบเข้าไปโกไม่ได้แค่ใช้สายตาเซฟกันไปอันดับที่ 3 ไหลไปขวาให้ปยานิชแกมีโอกาสได้ซัดเต็มข้อบอลเฟี้ยวฟอถอดลงตะข่ายโจฮาร์ดนี่ตายคาที่แม่งตรงนั้นเลยฮะดูครับลูกนี้ความรุนแรงและเลี้ยวโค้งนี่แม่งต้องมอบกล้วยทอดให้พี่แกเป็นรางวัลเลยเพราะแม่งสุดยอดจริงๆ อันดับที่ 2 ฮาเมโรดิเกตแกวิ่งไปสำแดงแรงแข้งบอลพุ่งเยี่ยงตอร์ปิโดวิ่งโร่เข้าเสียตะข่ายแทบกระจุยกระจายเลยฮะนับเป็นฟรีคิกที่โคตรแจ่มแมวแวววับจริงๆครับทั้งรุนแรงทะแยงมุมใครจะรับก็ต้องกลุ้มใจกันทั้งนั้น อันดับที่ 1 เปิดมุมข้ามน้ำข้ามทะเลมาแม็กเซตแกฝ่ามาโชว์โหดกระโดดยิงบอลวิ่งเสียบมุมแบบพี่สลาตันต้องหันมาดูเลยฮะนับว่าเป็นลูกยิงที่โหดสัตว์จัดว่าใครๆก็เอาเยี่ยงอย่างลำบากต้องยกนิ้วโป้งทั้งมือทั้งตีนให้พี่แกเลย และนี่คือขอบสนาม Top 10 ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจากช่อง YouTube AV Video สนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน Super Score อัปเดตผลบอลกันสดๆ แจ้งเตือนกันทุกประตู ครบถ้วนด้วยข่าวสารและสถิติจากทั่วโลกสาวก Android โหลดเลยสำหรับ iOS รออีกนิดเดียวนะจ๊ะ และขอบสนาม Top 10 ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ มีมาทุกวันเลย
Pull up,
Drink,
headshot,
drink,
sit down,
drink,
stand up,
drink,
pass out,
drink,
wake up,
drink,
fade it,
drink,
fade it.
drink, drink.